Click on Zombie Apocalypse.
หวัดดีเนอร์ก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจนะผมก็มารายงานตัวกันแต่เช้าเลยนะครับผม <laughs> ก็ไม่เช้าเท่าไหร่ละสายแล้ว <laughs> เอาวันนี้กิจกรรมของ Jurassic World นี้ก็มีมากมายเลยนะครับผมโดยเฉพาะเรือ trade นะ ก็ตัวที่เข้ามาใหม่เลยนะจริงๆก็ไม่เข้ามาใหม่เข้ามาประจำแหละแต่ว่าก็เวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วหนึ่งนะครับ <laughs> เช้าๆก็ติดๆกันๆหน่อยต้องขออภัยด้วยละกันก็คืออารูราทอสนะผมหนึ่งมีแพนด้าของเรานะผมตอนนี้ในเรือ trade นี้เรียกว่ามีของคับคลั่งเลยนะผมมีสไปโนแรปเตอร์ด้วยนะผมมีบูมีแบมบี้มีอาทีเร็ก gen 2นะผมป้าเล็กสีนะผมแล้วก็มีเซท็อป gen 2นะผมแล้วก็แบคคิโอซอรัสนะ The Big One ด้วยไดโดนิครัสนะผมแล้วก็คาโนแรปเตอร์นะผมโอ้โหอะไรเยอะแยะกันไปหมดเลย <laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครมีอะไรครบพร้อมนะผมแล้วอยากได้ตัวไหนก็แลกได้ตามสบายเลยนะผมเป็นการอัปเดตมาใหม่ที่แบบว่าสุดติ่งจริงๆเต็มไปหมดเลยนะผมนั่นส่วนใครที่อยากได้การ์ดวิบวับนะผมก็เพียงเข้ามานะผมแค่แบบว่า login เท่านั้นนะผมเปิดเข้ามาวันนี้ก็วันที่3นะผมได้ไตเซท็อป gen 2นะซึ่งผมรับไปแล้วนะผมก็จะเป็นอะไรที่เดือดเหมือนกันสำหรับไตเซท็อป gen 2นะก็ผมปลดล็อกไปแล้วนะผมแต่ว่าได้ฟรีก็ดีทั้งนั้นนะผมโอเคนี่ไง <laughs> สุดยอดจริงๆเลยสำหรับเกมนี้ในตอนนี้นะผมตอนนี้ก็มีแพ็คมากมายเลยนะแต่สิ่งที่ผมจะต้องทำนะผมนั่นก็คือ เก็บสะสมทรัพยากรนะผมเพื่อที่จะระเบิดศึกลีกในวันศุกร์นี้นะผม2 ทุ่มนะก็ตัวที่เข้ารอบมาให้เราได้ตีแย่งชิงกันนะผมนั่นก็คือ ไดโลโพซอรัส gen 2นะครับผม หรือบานแฉ่ง gen 2ของเรานั่นเองนะผมอัตรา drop แบงค์นี่คือ 100% เลยนะในใบที่2นะผมแต่ผมชอบแบบว่า3ใบมากกว่านะ500 500 500นะแล้วก็มีอัตรา drop นะผมเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะได้3ใบซ้อนไง 1,500นะผม <laughs> วันนี้แพ็คก็ยังมีมากมายเลยนะสิ่งที่จำเป็นที่สุดของผมในตอนนี้ก็คือ Clash of Titan นะผม ต้องระเบิดศึกกันซะหน่อยนะผมเพื่อที่จะสะสมให้ครบ25แต้มนะผู้ที่เข้ารอบมาให้เราตีชิงกันนั่นคือแบ็คคิโอซอรัสว้าว อัตรา drop แบงก์ก็สวยโลนฟรีอีก <laughs> พูดตรงๆเลยผมชอบแบบนี้มากกว่านะผมก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ ถึง 1,500 เลยนะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเกลือได้นะผม <laughs> อ่ะมาไหนๆก็ไหนๆแล้วเมื่อวานนี้แพ็คอ่อนๆเยอะแยะเลยนะผมแต่ผมไม่ได้ตีเลยเพราะว่าไม่มีเวลานะผมวันนี้สิแข็งจัดๆเลยป๊อปทำไมมึงเลือกวันนี้ <laughs> มันไม่ได้จริงๆว่ะเราก็คนเราก็ต้องมีวันว่างไม่ว่างนะผม โดยเฉพาะถ้าเกิดใครอยากให้ผมว่างเยอะๆมีเวลาทำคลิปเยอะๆก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผมมาเล่นกันก่อนดีกว่าจะเล่นแพ็คไหนดีอะก็มี Monster of the Deep Fight for Fun นะผมแล้วก็Nasutoceratops Showdown นะผมจะเล่นแพ็คนี้ก่อนก็แล้วกัน Monster of the Deep โอ้โหมี mosasaur gen 2ด้วยอ่ะโหดจัดเลยทีเดียว <laughs> ทำไมมึงโหดขนาดนี้เนี่ย ไม่เท่าไหร่หรอกผมคิดว่าเอานี่เป็นตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ ต้องมีธาตุน้ำสักตัวหนึ่งที่ไม่ต้องเก่งมากก็ได้เชื่อดินะทุกคนนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอเคแล้วก็ เราต้องมีธาตุกระดองที่ ทรงพลังเจ๋วแจ่มสุดยอดไม่ต้องสุดยอดมากก็ได้เพราะ 1,900 กับ 1,900 เองนะผมเลือดของฝั่งนู้นนะรับ damage ได้ทีหนึ่งก็สบายแล้วเลย อัตราเข้ามาก็ 500,000 นะผมยกแรกก็เจอพี่เมกาโลดอนเลยทีเดียว <laughs> กับศัตรูคู่ฆ่าเต่าน้อยตลอดกาลนะผมโอเคเฮ้ยเราจะตายไหมเนี่ยลืมไปเลยชิบหายแล้วมี578เลยทีเดียวลืม ตายไหมเนี่ย ไม่โจมตีนะผมโอ้โหถือว่าโชคดีจะจัด <laughs> เปลี่ยนมาแล้วโอเคโดนโจมตีหนึ่งยังอยู่นะผมสบาย เมื่อเรามี stack หนึ่งแล้วเราก็ข่มมันด้วย stack นะผมดังนั้นป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือไว้หนึ่งโอเค <laughs> ขอใช้สูตรของพวกแกมั่งก็แล้วกันสูตรเหลือหนึ่งมาเลย โจมตีหนึ่งมันเหลือหนึ่งมั่ง แต่ผมครบแล้วอะทุกคน <laughs> ดูที่ว่าสูตรของใครจะเจ๋วแน่ประกันโอเคผมครบสี่แล้วนะผม <laughs> เฮ้ยมันป้องกันหนึ่งไปแล้วอะต้องลุ้นให้มันโจมตีสามเลยเนี่ยแต่บอทมันโจมสามแน่ๆดูจากสถานการณ์โอเค <laughs> โดนเลยเอ้ยลิโซดัสเอาจริง ลงไปนอนกอง แต่ไม่กลัวทำดีไว้ให้เพื่อนจัดๆแล้วไฮโลซอรัสผมต้องชนะอย่างแน่นอนโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามป้องกันหนึ่งนะผมเผื่อรอดโอเคแต่ไม่รอดหรอกพี่เม็กนี่ damage เต็ม steam นี่นะกัดก็ให้3,500ตาถลนเลยทีเดียวมันก็บอกกูก็ตาถลนตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้ว <laughs> มาพี่แม็ก เรามาวัดใจกัน โอ้โหพี่เม็กโจมตีสามอ่ะ เหมือนจะรู้ เหลือไว้หนึ่งเอก บ้าบอที่สุดบอทสมัยนี้ AI ฉลาดมากนะผมโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่นะผมแล้วก็1,200เรารับได้สองทีนะหนึ่งสองสามนะผมเผื่อมันเหลือตัวหลังหนึ่งอันแน่ไม่เหลือตัวหลังหนึ่งก็เท่านั้นแหละกัดมัน Predator X นี่นะเรียบร้อย <laughs> ถามว่าทำไมผมเรียกตัวนี้ว่า Predator X นะผมเพราะว่าตอนนั้นผมรีวิวแล้วในคำอธิบายบอกฉายามันว่ามันมีฉายาว่า Predator X นี่นะ <laughs> ดังนั้นก็เลยเป็นชื่อติดปากมาตั้งแต่นั้นตายซะเจ้า mosasaur ให้มันโลทะเลนี่ใครมันแกร่งสุดปากเล็กฝ่าแต่ว่าอานุภาพการกัดนี่30,000 กว่าตัน <laughs> เรียกว่าแหลกไปเลยทีเดียวเรียบร้อยนะผม ก็ผ่านไปได้อย่างสบายๆนะผมในยกแรกนะแล้วก็ไดโนเสาร์ก็ยังเหลืออึมเลยนะสัตว์น้ำเดี๋ยวน้อง FC ทักอีก <laughs> เราต้องมีธาตุคิดยากเลยทีเดียว <laughs> คิดยากเลยทีเดียว800เลยนะมันเปลี่ยนมาส้วมเราตายเลยนะเนี่ย เราต้องมีตัวนี้นะผมแอมโมไนท์นะผม แล้วก็พอมันเปลี่ยนมาใช่ไหมเราก็ต้องมีธาตุนี้500 2,700น่าจะอยู่แล้วแหละ ทรงตัวแล้วเราก็ต้องมีสังหาร700สบายอะโถเอ้ยเรามีไฮนีเรียจะไปกลัวทำไม เรียกว่ากูกาสุดๆมาลุยกันดีฝ่านะผม ผมก็ทำการรีวิวเจ้าไฮนีเรียไปแล้วนะผมสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะรู้ว่าเจ้าไฮนีเรียนี่มันมี ประวัติยังไง <laughs> ประวัติอะไรอ่ะก็ไปหาดูได้แล้วนะผมที่ทุกโรงภาพยนตร์ไม่ใช่ในเกมนี้แหละในคลิปของกูสิ <laughs> ช่อง Pop Xman นะผมไปหาเลื่อนดูเอาไม่กี่ part ถัดไปนี่แหละ <laughs> โอเค 1,300นะผมโจมตีหนึ่งโอ้โหผมเจอ mosasaur ทั้ง gen 1 gen 2เลยทีเดียวนี่มันระเบิดพลังใส่ผมสุดๆ ป้องกัน1ป้องกัน2เหลือ1แอมโมไนท์ข่มมาไว้ ข่มมันไว้ลูกเฮ้ย stack หนึ่งของเราเนี่ยแหละ มันไม่กล้างับนาทีที่2หรอกมันเจ็บปากแล้ว <laughs> โอเค บีบมันให้มันใช้4นะผมเอ้ยมันไม่มี4ว่ะมันมีแค่3เท่านั้นมันต้องโจมตีเอ้ยมี4ว่ะตายแล้ว มันต้องกัดเรา4แน่ๆกัด3เองเหลือ1เองโอ้โหฉลาดมากโดนก็ให้แอมโมไนท์นะผมไปแล้ว ลอยตุ๊บป่องเลยทีเดียว มา <laughs> แกต้องเจอฮาฟฟี่ของฉัน เล็กจิ๋วทรงพลังโจมตี1โจมตี2 3 4เหลือ stack มันด้วยจัดการมัน ฮาฟิโอซอรัสนี่นะ นี่กระแทกเข้าให้เรียบร้อยนะผม <laughs> ล้มดังครืนมานี่ขนาดมันอยู่ในน้ำนะถ้าเกิดมันหล่นที่บกนี่ตัว เสี่ยงมันจะขนาดไหน <laughs> เกตโดมี5นะผมโจมตี4เหลือ1เองโอ้โหฉลาดนี่มันน้อยๆนะ ฮาฟิโอไปแล้ววะ มาไฮนีเรียนะผม <laughs> ให้มันได้อย่างเงี้ยโจมตี1โจมตี2โจมตี3 4เลยโอ้โห แล้วก็มี700มันยากนะเราน่าจะรับได้แค่ทีเดียว ทีที่2นี่มันอาจจะถึงบวกค่าอาจิแล้วน่าจะถึง853นะผมในนั้นป้องกัน4เผื่อมันเหลือตัวหลังอันน่ะไม่เหลือตัวหลังนะผมวัดใจจะจัด เรียบร้อยทีนี้ดิงานหยาบนะ <laughs> งานหยาบจะจัด เนี่ยมันโจมตีถึง853แน่ๆนะเอาโจมตี4ผมชนะนะผมโอเค เอ้ย <laughs> AI นี่มันเดาง่ายเหลือเกินตายซะอย่าอยู่เลยขมือบมันไฮนี่เลยอะ โอ้โหเรียบร้อยไปแล้วนะผม ก้าวไฮบริดสังหารมาเล่นกับเราได้ไง นั่นมันม่วงทองวิบวับเลยนะดีนะไฮนีเรียมี stack เยอะนะผม ปลากัดก็พาผมชนะไปแล้วนะครับผมเหมือนปลากัดเลย <laughs> มีใครเคยเลี้ยงปลากัดมั่งเหมือนเป๊ะเลยทีเดียว มาต่อกันนะครับผม โอ้โห ท่าสมบูรณ์แล้วอ่ะเหมือนแกล้งกันชัดๆนี่ <laughs> ก็เอาดูดีเลย แล้วก็มีหัวไฟลุกด้วยว่ะหัวไฟลุกนี่มันจะต้อง เอาเต่าไปตัวหนึ่งไม่เอาดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่าโอเคแล้วก็ อุ้ย 2,800 เลยนะเลือดมันเยอะมากพลังโจมตีมันก็เยอะเหมือนกัน เราสัตว์น้ำนี่ไม่มี3จิ๋วเลย <laughs> ถ้ามี3จิ๋วยาว3จิ๋วไปเล่นซะหน่อยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งผมไปลุยกันดีฝ่านะผม ก็น่าจะได้อยู่อ่ะได้มาเลย เราแพ้ตัวไหนวะแพ้ปลาโลมาตัวสุดท้ายนะผม800สบายเก็บไว้หนึ่งนะผมหลอกล่อคู่ต่อสู้เลยไป <laughs> มาเลยแกมาเจอเมกาชีรอนของฉันนี่เรียกว่าอวสานสัตว์น้ำเลยทีเดียวมี1,300เลยเหรอไม่โจมตีด้วย ไม่โจมตีตาหน้ามันมีแค่3นะผมป้องกัน1ป้องกัน2เหลือ1เอ้ยมันไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นเลยอ่ะมันคิดว่าความแกร่งมันสูงมาก ไม่โจมตีอีกแล้ว ตายแล้วแล้วอย่างนี้เราจะไปสู้มันยังไงวะ <laughs> ถ้าเราป้องกันไม่ไหวนะผมเปลี่ยนตัวดีกว่าเอาปลาหมึกออกมา แล้วก็ เราต้องป้องกันไหมผมว่าไม่ป้องกันเลยดีกว่ามาวัดใจสุดๆ <laughs> วัดใจสุดๆโอเคมันมี6นะผมนึกแล้วแหละป้องกันไม่อยู่นะผมเปลี่ยนตัวว่าเหลือ5นะผม โจมตี5ตายสิครับอย่างเงี้ยจะมีอยู่ได้ไงโดนกัด ไปเลยนะผมแต่ว่า stack เราเต็มมันไม่มี stack แล้วนะผม <laughs> เข้าทางเราจะจัด ตายซะเจ้าหัวไฟลุกโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมแล้วก็ เราต้องป้องกันนะเนี่ย ป้องกัน1 2 3นะผมเหลือ1โอเค มันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้มันน่าจะรับได้ทีเดียวนะผมโอเค ลงไปนอนกองผมกลัวไงกลัวว่าจะถึง 2,300 นะผมมีสิทธิ์นะเนี่ย มาเลยโจมตีมาได้แล้ว ไม่โจมตีอีกโอ้โหมันแข็งมาก ตายแล้วว่ะ ดังเคิลออฟเทียสนี่ก็แกร่งมากเลยทีเดียวเมกาชีรอนนี่ก็จะไม่น่าไหวนะ <laughs> ไม่น่าไหวนะ3 4โอ้ยคิดยากเลย <laughs> คิดยากเลยอ่ะผมเก็บ stack ให้เพื่อนหมดเลยยอมเสี่ยงที่สุดอ่ะมา มันมี8ลูกที่โจมตีใส่มันก็ดีอ่ะ ตายแล้วว่ะ โจมตี7เหลือ1อีกชิบหายแล้วชิบหายขั้นสุด โดนเข้าให้2ทีเลยทีเดียว <laughs> เอ้ยมันกัดซ้ำกับซากอ่ะไอ้มันได้อย่างงี้เลย มันเหลือ1นะ โจมตี1 2 3 4 5เลยอ่ะ6เลยป้องกัน2แล้วผมเอ้ยยังอยู่ ไม่ยอมแพ้หรอกนี่นะกัดเข้าให้เอาด้า มาทีนี้แกจะได้รู้ถึงความรู้สึกของฉันที่เวลาแพ้ทางเป็นเช่นไร <laughs> แกจะได้รับรู้ความรู้สึกเดียวกันเอาเด้ มันต้องโจมตีเรายัน5ถึงจะล้มเราได้นะผมดังนั้นป้องกัน4 <laughs> ยังไงก็มีแค่6เท่านั้นยังล้มเมกาชิลอนของฉันไม่ได้หรอก Dragon of Tears ไม่โจมตีอีกแล้ว ตายแล้วมันจะป้องกัน3หรือเปล่าไม่มั่นใจว่ะ ถ้าเราโจมตีตาหน้ามันมี8เราแย่เลยนะ ป้องกัน4ลูกที่โจมตีก็ดีอ่ะตายแล้วมันมี8เลยทีเดียว เย้เราจะตายไหมเนี่ยถึง 2,400 ไหม8เนี่ย โจมเอาผมไม่ตายโจมตี7เท่านั้นเสร็จโกยังไงโอ้โหกลับตัวมาแล้วนะผมงาบเราไหมงาบ เจ็บจุกแต่เกาะเราหนามาก armor เยอะตายซะเถอะอย่าอยู่เลยจัดการมันพี่เมกาชิลอนนี่นะ นี่ถ้าเป็นเมกธรรมดาไปแล้วนะผมแต่ว่าไปผสมกับเต่าไงโดเลยแข่งจัดตัว <laughs> อ่ะก็เข้าสู่ยกสุดท้ายแล้วนะครับผมแสนอลวนจะจัด <laughs> เอายกสุดท้ายง่ายกว่านี้อีกอ่ะโหยยก3แม่งโคตรยากเลยอ่ะ นี่เราเจออะไรอ่ะซูโชดัสอ่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยอ่ะโคตรสวยเลยทีเดียวจระเข้ใช่ไหม จระเข้ จัดตึงเลยไหมเราไหนๆก็ไหนๆแล้วสัตว์น้ำไม่ได้ใช้แล้วนี่หว่าจัดตึงไปเลยดีกว่าเราจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผม แล้วก็ เอาตัวนี้ ไปลุยกันดีกว่านะผม <laughs> เป็นยังไงล่ะ กลัวฉันมั่งหรือยัง ต้องมีกลัวไปแหละโจมตีให้มันรู้ว่าเราโหดแค่ไหน ไม่นะ legend ระดับ2หรือจะมาสู้ legend ระดับ3ฟาดหางไปหนึ่งทีเจ็บจุกไหมล่ะ <laughs> ชิบหายเปลี่ยนตัวทันใด <laughs> เปลี่ยนตัวทันใด ไม่โจมตีด้วยโอ้โห เราก็เก็บ stack เอาไว้ไม่สนใดๆทั้งนั้น เรียกว่าคนแข็งแกร่งไม่จำเป็นต้องป้องกัน <laughs> ให้มันรู้ถึงความต่างชั้นไปเลย stack มันเหลือนะอันนี้ต้องป้องกันหน่อย <laughs> คือ stack มันเหลือไงเรื่องมันมีเท่านี้มาเลยชิบหายแล้วมี4ล้มเราได้แน่ๆเลยทีเดียวเฮ้ยโดน3ก็ไม่แน่นะอาจจะไม่ตายก็ได้ไม่โจมตีนะผมโอเค <laughs> แกต้องมี8เท่านั้นถึงจะล้มฉันได้เพราะฉันป้องกัน4แล้วยังไงล่ะ <laughs> มีแค่6ล้มฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ มาเลย เดี๋ยวฉันจะงาบให้หมดด้วยตัวนี้ตัวเดียวแหละ โจมตี6โอเค ซ้ำโดนกัดก็ให้ไม่เป็นไรนะผม ต้องเปลี่ยนเพื่อนมาไหมเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวไม่เท่ <laughs> เดี๋ยวไม่เท่1 2ไปสบายซะเจ้าคอยาวอย่าอยู่เลย งับก็ให้ไม่งับด้วยนะผมหันไปฟาดหางโอเคหางก็สั้นกระจิตหนึ่ง <laughs> ไฮนีเลียแกบังอาจเปลี่ยนข้างมาอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมแกกล้าทรยศฉันใช่ไหมไฮนีเลีย ไม่กล้าใส่นะผมไฮนีเลียเรียกว่าเกรงกลัวอานุภาพจัดๆโจมตี1 2 3 4ไปเลยประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ โอ้โหประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ตายนี่นะเรียบร้อยไฮนีเลียก็ยังไป <laughs> เหลือแกตัวสุดท้ายแล้วสินะมันเก็บ stack ไว้เติมเลยว่ะมันมี7แล้วนะ <laughs> ทีนี้มันใส่เรายับยับแน่ดูสิ โจมตีใส่โอ้โห มันฉลาดไปละ AI มันรู้ได้ยังไงวะ <laughs> เรียกว่าโจมตีแบบ แต่ว่าก็เอาไม่อยู่แล้วนะผมด้วยตัวนี้ ไฮโนซอรัสของผมจัดการมัน ตัวสีฟ้ามาเลยทีเดียวเขมือบอย่างแน่นอนไม่เขมือบว่าเอาหางจิ้มทรายไปแล้วนะผมแดกทรายไปซะนี่นะ เรียบร้อยนะผม เย้ชนะแล้ววู้ฮู้เจ๋วแจ่มสุดๆ แทนการ์ดทองก็มานอนรอผมแล้วนะครับผมได้แน่ๆการ์ดทองใบใดใบหนึ่งตื้อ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  เอ้ยขาโดจัง สู้ดูเดือดขนาดนี้มึงให้คาโน่กูเลยเนี่ย GM ให้มันได้อย่างนี้ดิ3แต้มแล้วนะครับผมสำหรับ Cat of Titan ไปจัดการโอเว่นโนคูแล้วกัน <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะเช้านี้นะสำหรับใครที่แบบว่ามีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ